พรหมลิขิตเปิดตัวเกรทวรินทร บทขุนหลวงท้ายสระ ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกัน เหมาะไหมกับบทบาทนี้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการให้ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนที่เจ็ดของละครเรื่องพรหมลิขิตสำหรับบทบาทของขุนหลวงท้ายสระที่นำแสดงโดยพระเอกมากฝีมือเกรทวรินทร หลังจากที่ละครออนแอร์มีแฟนคลับเข้ามาตั้งกระทู้ชื่นชมมากมาย พร้อมทั้งพูดถึงฉากเปิดตัวขุนหลวงท้ายสระที่ดูอลังการงานสร้างสุดๆ แถมหนุ่มเกรทยังเล่นออกมาได้ดีและหล่อสุดๆ คอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้เข้ามาชื่นชมว่าดูยิ่งใหญ่อลังการมาก บทพูดเกรทคือยาวมาก น่าจะพูดยากด้วย เปิดตัวละครฉากนี้มากันหลายคนมาก เรื่องในวังก็คงมีบทพอสมควร ขุนหลวงทรงสง่างามและหล่อมากเพคะ พี่เกรทเล่นออกมาดีเลยนะ สุขุมใจดี มีความเป็นคุณหลวง เล่นออกมาได้สง่างามมาก